กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์ใจเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับการแนะนำมือถือเล่นเกมในงบประมาณ 15,000 บาทนะครับซึ่งมือถือที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่น overall โดยรวมหลายๆรุ่นก็อาจจะติดแต่ในรุ่นที่ผมหยิบมาเนี่ยผมคัดมาแล้วผมมั่นใจว่าใน 7 รุ่นที่ผมหยิบมานะครับเป็นตัวที่เล่นเกมได้โคตรตึงในงบ 15,000 บาทนะครับจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะรู้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับแล้วไปดูกันเลยไป Honor X9B นะครับรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาเมื่อประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับมาพร้อมกับสเปคที่เรียกได้ว่าจัดจ้านมากๆนะครับกับเรทราคานี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ CPU เนี่ยเป็น Snapdragon 6 Gen 1 ตัวที่หยิบมานะครับ RAM 12 ROM 256 นะครับแบตเตอรี่ 5,800 พร้อมด้วย fast charge 35 วัตต์นะครับในราคา 10,035 บาท ซึ่งถ้าเกิดจำกันได้นะครับราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1990 บาท ณ เวลาปัจจุบันนี้ราคาก็ยังคงอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมหยิบมาเพราะว่าราคาเนี่ยถูกที่สุดแล้วและคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับ มากับ CPU ที่เป็น Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ในเกม PUBG Mobile เนี่ยสามารถที่จะปรับกราฟิกแล้วก็ frame rate เนี่ยได้สูงสุดเลยนะครับ แล้วก็เล่นได้สูงสุดเลย ในเกม ROV ก็เล่นได้สบายนะครับ หรือว่าจะเป็นเกมระดับกลางขึ้นมาหน่อย เกมระดับหนัก เกมพวกนี้ก็ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าในการเล่นเกมเบาๆอย่าง ROV PUBG เนี่ยปล่อยผ่านได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของเขานะครับคือเรื่องของลำโพงที่ให้มันเป็นลำโพงเดี่ยวแค่นั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันรุ่นต่อไป Realme 12 Pro Plus นะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว และสวยงามมากฝาหลังโมดูลกล้องต่างๆ ออกแบบมาได้ดีและลงตัวนะครับ แต่ว่าในการเล่นเกมมันจะมีส่วนไหม เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นขอเล่าสเปคก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับ เริ่มที่หน้าจอหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz CPU นะครับเป็น Snapdragon 7s Gen 2 นะครับ ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 512 นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 67 วัตต์ ในราคา 14,990 บาทนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Realme ออกแบบมาด้วยการเน้นไปที่เรื่องของกล้องก็จริงนะครับ แต่ว่าในการเล่นเกมทั่วไปของเกม ROV PUBG Mobile พวกนี้เนี่ยมันเล่นได้ลื่นๆ สบายหายห่วงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ติดปัญหามีอยู่ 2 อย่างที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อใหญ่ๆหน่อยคือ 1 คือหน้าจอที่มันโค้งนะครับ มีโอกาสที่จะลั่นสูงในเกม ROV อย่างเช่น การกดปุ่มตั้งค่าเอง การกดปุ่ม tab bar เองอย่างนี้ก็มีให้เห็นร่ำไปนะครับ หรือว่าในเกม PUBG Mobile นะครับ ข้อเสียก็คือเรื่องการใช้งาน gyroscope ที่แบบโมดูลกล้องเนี่ยมันใหญ่เกินไปมันทำให้แบบการจับถือหรือว่าการวาง balance ของ gyroscope เนี่ยมันจะไม่ค่อย balance เท่าไหร่ แต่ถ้าเทียบในเรื่องความลื่นแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันรุ่นต่อไปครับ Poco X6 Pro นะครับรุ่นนี้ก็ติดชาร์จมาอย่างยาวนานนะครับ test มาตั้งแต่แบบไม่มีเครื่องจนมันมีเครื่องขึ้นมานะครับก็เลยทำให้รู้ว่าในการเล่นเกมของ Poco X6 Pro จริงๆเนี่ยมันเล่นได้โหดมากนะครับเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้างนะเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วความละเอียดเป็น 1.5K refresh rate 120 Hz CPU นะครับเป็น Dimensity 8300 Ultra นะครับตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 12 ROM 512 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 67 วัตต์ในราคา 12,490 บาทณเวลาปัจจุบันนี้นะครับราคาก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับด้วยความที่แบบเขาขายดีมาตั้งแต่เดือนกุมภามีนาเมษานะครับเอาจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่เปิดตัวมานานขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนรอเยอะมากๆและซื้อเยอะมากๆนะครับด้วยความคุ้มค่าของ CPU หน้าจอที่ให้มานะครับหรือ ROM แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาค่อนข้างครบนะครับและในการเล่นเกมทำได้ดีทุกเกมนะครับปรับสุดได้ทุกเกม ROV สูงมากนะครับ PUBG Mobile เนี่ยปรับได้ 90 เฟรมนะครับซึ่งมันเหลือๆมากๆแล้วสำหรับการเล่นเกมในงบประมาณ 15,000 บาทผมบอกเลยว่าการจัดการพลังงานของเขาก็ไม่ได้แย่นะครับความร้อนก็ดีนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ Poco เนี่ยมันจะร้อนไปถึงจุดจุดหนึ่งก่อนแล้วมันจะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับซึ่งมันจะเป็นความร้อนที่สะสมมันอาจจะมีผลภายในที่แบบทำให้พวกระบบต่างๆภายในเครื่องที่เป็นแบบพวกฮาร์ดแวร์อย่างนี้เนี่ยเสียหายหรือว่าชำรุดได้แล้วก็จะบอกทุกครั้งนะครับว่าถ้าเกิดเราเล่นใน Poco เนี่ยเล่นไปสักพักใหญ่ๆควรจะพักเครื่องบ้างนะครับเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยระบายความร้อนและไม่ร้อนเกินไปไม่งั้นเนี่ยมันจะมีผลเสียต่อเรื่องของบอร์ดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเจอรุ่นต่อไปครับ iQOO Z9 นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางฝั่ง iQOO นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานกับราคาที่แบบโคตรว้าวซ่านะครับแล้วก็สเปคที่แบบโคตรสุดจริงๆนะครับในการเล่นเกมคือถ้าเอาไปเทียบกับ Poco ให้ทุกคนดูได้เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับคือมันเป็นสเปคที่แบบโอ้โหจัดจ้านเรียกได้ว่าแบบล็อกมาแล้วสำหรับการเล่นเกมดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเป็นไงนะครับเริ่มที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED 6.78 นิ้วความละเอียดเป็น 1.5K refresh rate 144 Hz CPU นะครับเป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะครับตัวที่มาเนี่ย RAM 12 ROM 256 นะครับแบตเตอรี่ 6,000 พร้อมด้วย fast charge 80 วัตต์ในราคา 12,490 บาทนะครับก็คือราคาเนี่ยคล้ายกันเลยกับ Poco นะครับแล้วก็สเปคที่ได้ก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับด้วยคำว่า 7 Gen 3 เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับเพราะว่ามีรุ่นพี่อย่าง vivo ที่เขาก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ iQOO Z9 นะครับเป็นตัวเดียวที่ผมรู้สึกว่าในการเล่นเกมครั้งแรกของเขาเนี่ยมันลื่นทุกเกมเลยมันไม่ต้องรอการ Optimize อย่างเช่นเกม ROV ก็ปรับสูงมากได้เล่นสบายนะครับ PUBG เปิด 60 เล่นได้ลื่นนะครับรวมไปถึงเกมที่เพิ่งเปิดใหม่อย่าง Warzone ที่หลายเครื่องเนี่ยเปิดมาปุ๊บต้องเล่นก่อนสักพักหนึ่งเพื่อให้มันเข้าที่เข้าทางแต่ว่ารุ่นนี้นะครับเปิดมาปุ๊บเล่นเกมนี้ปั๊บลื่นปั๊บเลยนะครับแล้วก็ภาพที่มันได้เนี่ยมัน smooth มากกว่ารุ่นอื่นๆที่เราเคยลอง test มาผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นนึงที่ผมรู้สึกว่าชอบและว้าวซ่ามากและรู้สึกว่าจะขายดีมากๆด้วยสำหรับใครที่ซื้อไปเล่นเกมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันรุ่นต่อไปเลย Vivo V30 นะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นพี่ของ iQOO C9 นะครับด้วยสเปคที่คล้ายกันหลายอย่างกับราคาที่แพงกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยได้หน้าจอที่เป็นหน้าจอโค้งนะครับแล้วก็ได้สเปคต่างๆที่ค่อนข้างโอเคมากกว่านะครับด้วยแบรนด์ vivo ด้วยแหละเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าเป็นไงบ้างนะครับเริ่มที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz CPU นะครับเป็น Snapdragon 7 Gen 3 นะครับตัวที่มาเนี่ย RAM 12 ROM 256 นะครับแบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 80 วัตต์ในราคา 14,999 บาทนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราดูแค่เลขสเปคเนี่ยผมว่ามันครบครันทุกอย่างแล้วนะครับด้วยความที่เขาเปิดก่อนเนี่ยทำให้แบบรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคแล้วในตอนนี้นะครับซึ่งเปิดมาประมาณ 4 เดือนแล้วในการเล่นเกมเนี่ยมันลื่นตั้งแต่เดือนแรกนะครับภาพมันก็สวยมันก็ดีเล่น ROV สบายเล่น PUBG Mobile สบายนะครับข้อเสียอย่างเดียวที่ผมรู้สึกได้ในรุ่นนี้คือเรื่องของลำโพงเดี่ยวนะครับไม่ให้มาเดี๋ยวเทพเกิน <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอรุ่นต่อไปครับ Redmi Note 13 Pro Plus 5G นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับตัวแบรนด์เองนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์ที่เป็นน้องแบมแบมนะครับคือก็ยอดขายถล่มทลายครับเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz CPU นะครับเป็น Dimensity 7200 Ultra นะครับตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 8 ROM 256 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 120 วัตต์นะครับในราคา 12,990 บาท ก็อย่างที่ทุกท่านรู้นะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดช่วงแรกๆของเขาไม่ว่าจะกี่รุ่นนะครับไม่ว่าตั้งแต่ Redmi Note 11 12 13 13 Pro ขึ้นมาเนี่ยช่วง 3 เดือนแรกนะครับในการเล่นเกมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยนิ่งมากนะครับจะมีอาการกระตุกบ้าง frame rate แกว่งบ้างในเกม ROV ในเกม PUBG พวกนี้นะครับแต่ว่าพอผ่านช่วง 3 เดือนแรกไปเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆลื่นขึ้นจะค่อยๆนิ่งขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเปิดตัวมาได้ประมาณครึ่งปีแล้วนะครับมีการ Optimize ที่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับหรือว่าตัวเกมก็ได้รับการอัปเดตได้มี patch ใหม่มาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้แบบตัวเกมเนี่ยลื่นขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมรู้สึกว่าขายได้ไม่มีตกอยู่แล้วเพราะว่าแบรนด์ดีนะครับแล้วก็พรีเซนเตอร์เด่นเดี๋ยวเราไปเจอกันรุ่นสุดท้ายครับ Oppo Reno 11 นะครับรุ่นนี้เนี่ยจริงๆถ้าเกิดให้ผมเลือกนะครับถ้าเกิดเอาการเล่นเกมแบบสุดๆโต่งไปเลยนะสำหรับ Oppo เนี่ยผมว่า 11F ก็พอนะครับแต่ว่าเราแนะนำตัวนี้เพราะว่ามันสุดกับ rate ราคาที่เราเอามาพอดีนะครับใครที่มีงบประมาณนี้ผมว่าเลือกมาเล่นตัวนี้เลยก็น่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวเล่าสเปคให้ฟังก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับเริ่มที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz CPU นะครับ Dimensity 7050 ตัวที่หยิบมาเนี่ย RAM 12 ROM 256 แบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 67 วัตต์ในราคา 15,990 บาทนะครับก็ตามสไตล์ Oppo นะครับในการเล่นเกมเนี่ยถ้าเอาความแบบเล่นเกมจ๋าๆจริงๆเนี่ยอาจจะสู้แบรนด์อื่นๆไม่ได้ในเรื่องความนิ่งความเสถียรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอามาเล่นแบบทั่วไปอย่าง ROV PUBG แบบไม่ได้ยาวนานมากเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะตอบสนองได้ดีนะครับอย่างเช่นเกม ROV เนี่ยถ้าเกิดเราเล่นไปในเกมที่ 3 เกมที่4นะครับตัว frame rate เนี่ยมันจะ drop ลงมาเหลือ 55 อัตโนมัตินะครับซึ่งมันเป็นปัญหาของ Oppo มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันลามไปถึงOnePlus แล้วนะครับ <laughs> ก็คือเดี๋ยวต้องรอการรับการแก้ไขก่อน ก็น่าจะเป็นแค่ในเกม ROV เกมเดียวนะครับสำหรับเกม PUBG ก็เล่นได้ลื่นๆเลยสบายหายห่วงอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำมือถือเล่นเกมในงบ 15,000 บาทในกลางปีดีกว่านะครับในกลางปี 2024 นะครับมีรุ่นใหม่ที่เปิดตัวมาค่อนข้างโอเค เยอะมากๆนะครับเข้ามาใน set list แล้วเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าสำหรับการเล่นเกมจริงๆนะครับหลายตัวที่ไม่ได้หยิบมานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในการเล่นเกมเนี่ยเขาไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากซื้อหรือมีรุ่นไหนที่แนะนำนะครับก็สามารถไปดูรีวิวเพิ่มเติมได้ที่ช่องครูแซบหรือว่าตั้มยังนั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเรามาเจาะจงเฉพาะการซื้อไปเล่นเกมเท่านั้น เพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจของคุณผู้ชมเท่านั้นนะครับผมก็ผมแบงค์นะครับทำหน้าที่แค่นี้ก็พอนะครับวันนี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจผมเป็นกันจ้าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ขอโทษสวัสดีครับ